สวัสดีจ้าชาวลัคนาราศีมิถุนในเดือนมิถุนายน มาดูดวงของคุณในเดือนนี้กันสำหรับผู้ที่เกิดราศีมิถุนนะ คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มิถุนายนจนถึง 14 กรกฎาคม แต่ว่าถ้าคุณทราบเวลาเกิดและวางลัคน์อยู่ที่มิถุนอันนี้จะดูตรงกว่า ในเดือนนี้ดาวพุธดาวประจำตัวตนของคุณยังจรอยู่ในภพวินาศ เพราะฉะนั้นยังเป็นช่วงที่ชาวมิถุนต้องอยู่เงียบๆนิ่งๆก่อนนะ อย่าเพิ่งไปวุ่นวายกับเรื่องของคนอื่นเขาเยอะ เพราะว่าตัวคุณมีดาวราหูกุมพุธตนุรักษ์ของคุณอยู่ ดาวคู่นี้ไม่ค่อยถูกกันบางทีเราไปวุ่นวายไปยุ่งกับเรื่องของคนอื่น มีโอกาสที่จะทำให้คุณประทะกันทางความคิด ประทะกันทางคำพูด มันจะมีเรื่องของกอซิปคือเสียงซุบซิบนินทาตามมา จะทำให้คุณไม่สบายใจไปซะเปล่าๆ ดาวอาทิตย์ที่กุมพุธตนุรักษ์ดาวคู่นี้ดีในเรื่องของสติปัญญานะ ถ้าใครทำงานที่เกี่ยวกับเชิงวิชาการ เกี่ยวกับงานที่ต้องใช้ ไหวพริบปฏิภาณเยอะๆ อันนี้ค่อนข้างดีนะ อาทิตย์เป็นเจ้าเรือนสหัชชะ เพราะฉะนั้นโอกาสช่วงนี้ที่คุณอยู่นิ่งๆเงียบๆ คุณอาจจะอาศัยจังหวะนี้ ศึกษาศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของลี้ลับโบราณ เช่นโหราศาสตร์ก็ได้ ตอนนี้ก็ลงคลิปในเรื่องของการสอนโหราศาสตร์อยู่ ถ้าท่านไหนสนใจก็ติดตามกันได้นะ ในเดือนนี้ชาวมิถุนมีข่าวดีมากๆในเรื่องของการเงิน เพราะคุณจะมีโอกาสได้เงินแบบที่คุณไม่คาดฝัน แล้วศุกร์เจ้าเรือนปุตตะก็ยังกุมรักคุณอยู่ ปุตตะเป็นดาวโชคลาภลอยนะ หรือว่าโชคจากการเสี่ยงก็ได้ ได้คู่กับอังคารคู่มิตร แล้วอังคารก็เป็นเจ้าเรือนลาภะเงินทองอีกเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นต้องบอกว่า มิถุนเดือนมิถุนา การเงินการทองทับตัวจริงๆนะ คุณจะมีโชคลาภลอยหนึ่งแล้วนะที่มาของรายได้ โชคจากการเสี่ยง โชคที่เกิดจากการที่คุณแสวงหาแล้วก็ลงมือทำ เพราะอังคารเขาก็เป็นดาวที่คุณต้องลงมือทำอยู่ด้วยนะ แต่ยังไงก็แล้วแต่เรียกว่าชาวมิถุนเดือนนี้คุณจะมีลาภผลรายได้เข้ามาได้หลายทาง แล้วก็ได้มาบ่อยๆเรื่อยๆ เป็นการเงินการทองที่ใหม่ๆนะ คือได้มาใหม่ๆ เพราะว่าปุตตะเองเขาแปลว่าใหม่ๆ ได้เรื่อยๆ ได้บ่อยๆ ทีนี้ความที่ตัวของคุณยังอยู่ในภพวินาศ พอคุณได้เงินได้ทองหรือว่ามีโชคลาภลอยเข้ามาจริงๆแล้วเนี่ย ให้เก็บเป็นความลับ ลับต้องรอลิงใช่ไหม เก็บเป็นความลับแล้วก็เงียบๆนะ อย่าบอกใคร เพราะถ้าบอกอังคารอีกเรือนคือเจ้าเรือนอริ อริมาแน่นอน เพื่อนพี่น้องคนใกล้ชิดมาเบียดบังคุณเรื่องการเงินการทองแน่นอนนะ เพราะฉะนั้นได้มาแล้วเงียบกริบเลยนะ ปุตตะหมายถึงโครงการใหม่ๆนะคุณก็ตอนนี้เรียกว่ามีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์นะไม่ว่าคุณจะทำงานประจำของคุณนี่แหละคุณก็จะมีไอเดียใหม่ๆมีความคิดใหม่ๆเลิศๆในการที่คุณจะทำงานหรือคุณอาจจะไปร่วมทำธุรกิจการงานกับเพื่อนพี่น้องนะเรียกว่าทำเพิ่มเพราะว่าลาภะเนี่ยเขาแปลว่าขยับขยายก็ได้ด้วยนะคือการทำอะไรขึ้นมาเพิ่มเพื่อที่จะให้มีเงินมีรายได้เพิ่มขึ้นมา การร่วมงานหรือว่าการออกสังคมบ่อยๆในช่วงนี้เป็นประโยชน์กับชาวมิถุนนะแล้วก็เป็นโอกาสที่จะทำให้คุณได้พบรักครั้งใหม่ด้วยใครที่เคยอกหักผิดหวังมาเป็นโอกาสที่คุณจะได้เริ่มต้นนะ ทำให้ได้พบกับความรัก ความสัมพันธ์ที่เป็นเหมือนเพื่อนกันนะช่วยเหลือเกื้อกูลเหมือนเพื่อนดูแลเอาใจใส่สุขุมรักตอนนี้ทำให้คุณมีเสน่ห์อยู่แล้วแล้วรวมถึงพฤหัสเจ้าเรือนปัตตานีเองก็จรอยู่ในภพสุภะเพราะถ้าคุณมีคนเข้ามาในตอนนี้ค่อนข้างได้คนดีนะอาจจะเป็นผู้ใหญ่วางตัวเป็นผู้ใหญ่สุขุมนุ่มลึกแล้วก็เป็นคนที่สุภะคือใฝ่ดีคิดดีพูดดีนะ อาจจะเป็นคนที่ต่างชาติต่างภาษาก็ได้หรือเป็นคนที่อกหักผิดหวังมาก่อนก็ได้เหมือนกันนะส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วเป็นอะไรเนาะกระดกรอเรือจังคนที่มีคู่อยู่แล้วนะตอนนี้พฤหัสเจ้าเรือนปัตตนิไปจรอยู่ในภพสุภะเพราะฉะนั้นคู่ครองที่อาจจะเคยเหินห่างต่อกันไม่ค่อยมีเวลาให้การจังหวะนี้คู่ก็จะหันกลับมาดูแลเอาใจใส่ช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันมากขึ้นเรียกว่าในเรื่องของความรักในเรื่องของคู่ก็ดูดีขึ้นนะสำหรับชาวมิถุน มาถึงในเรื่องของการเงิน จันทร์เจ้าเรือนการเงินของคุณเนี่ยต้นเดือนจรอยู่ในภพสุภะร่วมกับดาวพฤหัสซึ่งถือเป็นหนึ่งในดาวตรีเทพนะก็จะใช้พฤหัสอ่านแทนการเงินของชาวมิถุนในเดือนนี้เพราะฉะนั้นดาวปลายจรอยู่ในภพสุภะสุภะแปลว่าความสำเร็จสุภะแปลว่าการขยับขยายแล้วก็อย่างที่บอกตัวคุณเองรักของคุณก็ยังมีทั้ง ดาวปุตตะดาวลาภะซึ่งเป็นเรื่องของการเงินการทองทั้งนั้นเลยต้องถือว่าเดือนนี้การเงินสำหรับชาวมิถุนค่อนข้างดีมากนะการเงินไหลมาเทมาหยิบจับอะไรเป็นเงินมองเห็นช่องทางในการหาเงินแล้วอย่างที่บอกนะคุณจะได้เงินทั้งจากงานประจำที่คุณทำอยู่หรือธุรกิจการงานที่คุณทำอยู่นะ ได้เงินทั้งจากโชคลาภลอยเงินที่คุณไม่คิดว่าจะได้เงินใต้โต๊ะเงินอะไรต่างๆเนี่ยตอนนี้เงินไหลเข้าหามิถุนค่อนข้างมากจริงๆเพราะฉะนั้นชาวมิถุนที่คุณน้อยอกน้อยใจว่าทำไมไม่ดีสักทีนึงการเงินไม่ดีสักทีนึงถ้าพื้นดวงคุณไม่ได้แย่จนเกินไปจริงๆนะดาวการเงินคุณไม่เสียจริงๆนะจังหวะนี้มิถุนเรื่องการเงินการทองคุณต้องขยับดีขึ้นต้องเห็นหน้าเห็นหลังแล้วนะ แต่ว่าการเงินคุณมีเข้ามาได้หลายทางต้องบอกว่าในเรื่องของรายจ่ายก็มีเยอะด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องบริหารจัดการการเงินนะ ตัวคุณเองเนี่ยก็ใช้เงินเก่งอยู่ด้วยพุธกับอาทิตย์ในเรือนวินาศเนี่ยใช้เงินเก่งมากๆเคยได้ยินคำว่าคุณแม่บ้านของแถมไหมมิถุนตอนนี้อาจจะเป็นแบบนั้นนะบางทีไปเห็นอะไรไม่ได้อยากได้มาแต่แรกนะเห็นปุ๊บมีของแถมหรือว่าอยากได้ก็ซื้อเลยกลับมาถึงบ้านแล้วบางทีไม่ได้ใช้นะภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ด้วยคุณอาจจะต้องคิดหน้าคิดหลังเยอะๆรวมถึง ในภพกระดุมพระของคุณเองก็มีเสาเจ้าเรือนมรณะมาเล็งอยู่ด้วยเพราะฉะนั้น นอกจากค่าใช้จ่ายชีวิตประจำวันค่าใช้จ่ายที่อยากได้อะไรก็ซื้อแล้วเนี่ยคุณมีเกณฑ์ที่จะต้องจ่ายเงินไปในเรื่องของสุขภาพความเจ็บป่วยหรือว่าอะไรที่เป็นภาระผูกพันที่มานานๆแบบเนี้ยก็ยังมีอยู่นะเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งประมาทในเรื่องการใช้เงิน มาในเรื่องของการงาน ดาวพฤหัสเจ้าเรือนการงานของคุณก็จรอยู่ในภพสุภะเพราะฉะนั้นในเรื่องของการงานต้องบอกว่าคุณมีโอกาสที่จะได้ใช้ศักยภาพของคุณอย่างเต็มที่นะได้ใช้ความรู้ความสามารถมีโอกาสที่จะพาตัวเองก้าวขึ้นไปสู่ตำแหน่งสูงๆเรียกว่าเจ้านาย support เจ้านายจะโปรโมทนะมีโอกาสก้าวหน้าหรือมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องการงานไปในทิศทางที่ดีขึ้น รวมถึงคุณมีโอกาสที่จะได้เดินทางไกลนะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการงานอาจจะไปอบรมไปสัมมนาศึกษาดูงาน โดยเฉพาะคุณที่ทำงานที่ต้องติดต่อกับต่างประเทศค้าขายกับต่างชาตินะหรือทำงานที่ต้องมี partner ร่วมกับคนอื่นงานที่คุณอาจจะต้องอยู่เบื้องลึกเบื้องหลังงานที่มันต้องวุ่นวายวุ่นวายหน่อยอะไปเป็นที่ปรึกษาให้เขาหรือไป support ไปสนับสนุนคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยเหมาะนะเหมาะกับ ดวงของชาวมิถุนในช่วงนี้แต่อย่างไรก็แล้วแต่ในเรื่องของการงานก็ถือว่ายังให้คุณยังเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นมีโอกาสที่คุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานรวมถึงผู้ใหญ่สนับสนุนคุณด้วย วันที่2มิถุนาดาวอังคารดาวเจ้าเรือนลาภะและอังคารเจ้าเรือนอริจรเข้าภพกดุมภะได้มาตรฐานเป็นนิจทีนี้ตอนนี้มิถุนอาจจะต้องระวังในเรื่องของพละกำลังสักนิดหนึ่งเพราะอังคารเขาเป็นดาวที่ต้อง action พออังคารเป็นนิจนี่มันอาจจะทำให้ เหมือนกับมันอ่อนแรงอ่อนกำลังลงเนาะบางทีมันทำงานมาหนักๆมากเข้าคนเรามันก็มีเหนื่อยมีล้าเนาะอาจจะทำให้ช็อตหมดกำลังไปบ้างแต่ยังไงก็แล้วแต่ในเรื่องของโชคลาภทางการเงินต้องบอกว่ามิถุนยังมีมาแบบต่อเนื่องนะจัดการในเรื่องของการเงินการทองได้ค่อนข้างดีงานในช่วงนี้ก็อาจจะคุณอาจจะได้เงินนะจากงานที่ต้องใช้ทักษะใช้ความรู้ความสามารถเฉพาะด้านเฉพาะทาง รวมถึงอาจจะได้ในเรื่องของการทำธุรกรรมเกี่ยวกับเรื่องของเงินกู้อะไรแบบนี้เพราะอาริมันแปลว่าหนี้สินหรือแปลว่าเงินกู้ได้ด้วยนะเพราะฉะนั้นคุณอาจจะกู้มาเพื่อซื้ออสังหานะก็ มีความสำเร็จนะถ้าคุณทำเรื่องกู้เรื่องอะไรแบบนี้นะ อีกด้านหนึ่งก็คือในเรื่องของเพื่อนหรือพี่น้องนะอาจจะ support สนับสนุนช่วยเหลือคุณในเรื่องของเงินทุนในเรื่องของธุรกิจการงาน หรืออังคารในเรือนจันทร์เนี่ยมันเป็นดาวคู่ชู้นะเพราะฉะนั้นโอกาสที่คุณจะได้เงินจากความเสน่หาก็มีด้วยนะ สิ่งที่ต้องระวังนิดนึงคืออังคารที่เล็งเสาในภพมรณะ นะด้านดีคุณอาจจะได้ลาภผลที่เกิด เกี่ยวข้องกับในเรื่องของความสิ้นสุดอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะหรือว่าทำโปรเจกต์จบแล้วได้เงินมา ได้มรดกนะมีโอกาสที่คุณจะย้ายถิ่นฐานบ้านช่องสิ่งที่ต้องระวังก็คือดาวคู่นี้เขาเป็นดาวคู่ศัตรูกัน นะระวังในเรื่องของอุบัติเหตุทางการเงินบางทีเนี่ยคุณประมาทหรือว่า เพราะปุตตะเนี่ยหมายถึงความประมาทได้ด้วยนะและปุตตะเป็นดาวศุกร์กุมรักคุณอยู่บางทีประมาทนะคิดไม่ทันหรือคิดยังไม่รอบคอบเนี่ยคุณตัดสินใจอะไรที่เกี่ยวข้องในเรื่องของการเงินการทองในช่วงเนี้ยบางทีมันอาจจะมีผลเสียได้เพราะฉะนั้นจะทำอะไรก็แล้วแต่นะในเรื่องของการเงินในช่วงนี้นะ รอบคอบสักนิดนึงนะแล้วก็อย่างที่บอกนะเสียเงินในเรื่องของสุขภาพความเจ็บป่วยในเรื่องของอุบัติเหตุเพราะฉะนั้นใช้รถใช้ลาใช้ถนนระวังนิดนึง วันที่15มิถุนาดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนสหัชชะจรเข้าทับลักษณ์ได้มาตรฐานราชาโชคอาทิตย์กับศุกร์เขาเป็นดาวคู่สมพลกันดาวคู่นี้ส่งผลในเรื่องหน้าที่การงานนะจะเด่นในเรื่องของหน้าที่การงานคุณจะได้ใช้ความรู้ความสามารถหรือเป็นช่วงจังหวะเวลาที่คุณจะได้พัฒนาทักษะความรู้ความชำนาญของคุณได้ใช้มันอย่างเต็มที่นะ คุณจะได้รับการยอมรับในวงสังคมรอบๆตัวคุณเรียกว่าตอนนี้จังหวะของมิถุนเดือนนี้นอกจากการเงินการงานแล้วตัวคุณเองก็เหมือนได้รับการยอมรับมากขึ้นด้วยนะอาทิตย์ที่จรมาทับลักษณ์บางทีทำให้คุณอาจจะต้องมีการเดินทางแบบกระทันหันหรือว่ามีการเดินทางไกลเกิดขึ้นโดยที่ไม่ได้ทัน ไม่ได้ตั้งโปรแกรมมาก่อนนะต้องเดินทางกระทันหันไม่คิดว่าจะต้องเดินทางก็ต้องเดินทางแต่ว่าอย่าลืมนะถ้าคุณเดินทางในช่วงนี้อังคารกับเสาร์เขาเล็งกันอยู่ระมัดระวังสักนิดนึง วันที่ 25 มิถุนา ดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนปุตตะและเจ้าเรือนวินาศจรเข้าภพกดุมภะ ศุกร์เองก็ได้มาตรฐานราชาโชคนะอาทิตย์ก็ได้มาตรฐานราชาโชค ตอนนี้เนี่ยคือมันมาเป็นดาวคู่มิตรในเรื่องของในภพการเงินของคุณด้วยนะเพราะฉะนั้น ในเรื่องของการเงินการทองตอนนี้ไม่เปล่าเปลี่ยวแล้วตอนแรกอังคารมาดวงเดียวใช่ไหมแล้วอังคารเป็นนี้ก็อาจจะแบบว่าน้อยๆหน่อยพอศุกร์เข้ามาเป็นดาวคู่มิตรแล้วศุกร์เขามีตำแหน่งศุกร์เป็นราชาโชคเขาช่วยให้อังคารเนี่ยมีกำลังแล้วก็เข้มแข็งขึ้นมาได้นะเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าย้ำอีกครั้งหนึ่งจริงๆว่าเดือนนี้ในเรื่องการเงินการทองของชาวมิถุน ค่อนข้างดีมากๆนะ แล้วก็ดีต่อเนื่องไปถึงเดือนหน้าด้วยมีรายได้เข้ามาได้ไม่ขาดเลยมีโอกาสถ้าคุณบริหารจัดการการเงินของคุณดีๆมิถุนนะใน 2-3 เดือนเนี่ยคุณมีโอกาสที่จะเหมือนกับเริ่มมีเงินเก็บมีเงินออมนะมีโอกาสที่คุณจะได้ขยับฐานะขึ้นได้เลยนะมีโชคจากการลงทุนเครดิตในเรื่องของการเงินการทองค่อนข้างดีนะมีโอกาสที่คุณจะได้เงินจากการทำอะไรใหม่ๆนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องเตือนชาวมิถุนอีกรอบหนึ่งว่าอย่าประมาทเด็ดขาดเพราะเสาที่เล็งมาเสาเป็นศัตรูทั้งอังคารเป็นศัตรูทั้งศุกร์นะแต่ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่คุณก็ไม่เปล่าเปลี่ยวไม่ได้ต่อสู้เพียงลำพังนะมีอะไรเกิดขึ้นคุณมีคนช่วยเหลือมีคนสนับสนุนคุณแน่นอนเพราะฉะนั้น ระวังแค่ในเรื่องของการเดินทางระวังในเรื่องของความไม่ประมาทในเรื่องของการเงินแต่โดยภาพรวมแล้วต้องบอกว่าเดือนนี้สำหรับชาวมิถุนค่อนข้างดีมากๆแฮปปี้นะได้เงินได้ทองเรียกว่าหลั่งไหลเทมาอาจจะได้เงินง่ายๆด้วยซ้ำพอ 25 มิถุนายนไปแล้วเนี่ยนะคุณจะได้เงินง่ายๆเพราะฉะนั้นถ้าได้เงินแล้วอย่าลืมแบ่งเงินทำบุญด้วยนะจะได้ต่อบุญเวลาที่ดวงตกจะได้ตกไม่นาน นี่คือภาพรวมของคุณในเดือนมิถุนายนขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามขอบคุณมากๆสำหรับการแชร์ขอบคุณด้วยหัวใจขอให้คุณมีความสุขมากๆๆๆๆที่สุด แฮปปี้กับชีวิตในเดือนนี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีจ้า